เราไม่ทิ้งกันคลังแจงชัด ปุ่มสีเขียวไม่ใช่ลงทะเบียนรอบสอง คลังย้ำชัดอีกครั้ง ปุ่มสีเขียวเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ไม่ใช่การลงทะเบียนรอบสอง เป็นการเช็ครายชื่อของคนที่ผ่านเกณฑ์แต่ยังไม่ได้รับเงินมีประมาณ เจ็ดหมื่น คน หลังจากที่กระทรวงการคลังเพิ่มปุ่มสีเขียวเข้มในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันสำหรับให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์การรับเงินแต่ยังไม่ได้รับเงินเข้าไปตรวจสอบเพื่อที่จะทำให้รัฐโอนเงินให้สำเร็จตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกสาม ล่าสุดวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกสาม ฐานเศรษฐกิจรายงานว่าแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังย้ำชัดว่าปุ่มสีเขียวเข้มที่เพิ่มขึ้นมานั้นไม่ใช่การลงทะเบียนรอบสอง แต่เป็นปุ่มสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันเท่านั้นและยังไม่ได้รับเงินแต่อย่างใด ทางนี้สถิติของผู้ที่ไม่ได้รับเงินมีอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น คน ทางกระทรวงก็พยายามโอนเงินให้เรื่อยๆและยังไม่ได้ระบุว่าจะยุติการโอนเมื่อใดดังนั้นหากใครก็ตามที่ผ่านเกณฑ์แต่ยังไม่ได้รับเงินขอให้เช็คจากเว็บไซต์นี้และติดต่อธนาคารที่จะให้นำเงินเข้าโดยด่วน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าวกระปุก ดอท คอม นะครับ